สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ยายวันพาส่องเลขมาอีกแล้วค่ะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันแนวทางแบ่งปันตัวเลขซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะ คลิปนี้เป็นงวดประจำวันที่ 16 เดือน 4 ปี 64 มาเจ้าแรกแหกหมาน ขอบคุณเจ้าของข้อมูล @เรนโบว์ธีรพลค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วกับเข่าล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะบางงวดกับเข่าทั้งล่างทั้งบนเลยนะคะสำหรับ@เรนโบว์ธีรพลนี่ สำหรับงวดนี้ก็มาแล้วค่ะว่างให้แล้ว เลขก็มี 6 0 6 1 6 2 7 0 7 1 7 2 8 0 8 1 แล้วก็82ค่ะพี่น้องค่ะ ในตัวกันมา93กับ94เนาะ บางงวดกับเขาทั้งล่างทั้งบนเลยเด้อค่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ สำหรับแอดนี่ก็เป็นเลข3ตัวบนพี่น้องค่ะเลขข้างเดียว9669เนาะค่ะ หลักร้อยเพิ่นก็ให้3ให้6ให้7ให้8 3 9 6 6 9 6 7 9 6แล้วก็8 9 6ค่ะ อันสำหรับแอดนี้เน้นบนเนาะค่ะพี่น้องเนาะขอบคุณเจ้าของข้อมูลอีกท่านหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ คลิปนี้ทำเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเลยด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้ยายวันพาส่องเลขนำเลยค่ะสำหรับแอดสุดท้ายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เจ้านี่ก็เขาดูบ่คอยค่ะ วัดป่า วันนี้ส่วนมากไอเจสนี่สิเขาล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นเน้นให้6886เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่1จ้า